ที่เดียวมีจบไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่า keycap มีให้เลือกเป็นสิบสวิตช์มีให้เลือกเป็นร้อย
คี
ยังไงก็ไม่ซ้ำพบกับร้าน Keypro โชว์รูมร้านคีย์บอร์ด ที่รวมทุกอย่างเอาไว้ในที่เดียวอยู่บริเวณราชพฤกษ์ตลิ่งชันนี่ไม่ใช่แค่โชว์รูมคีย์บอร์ด
ตั้ง ที่
แต่ที่นี่เป็นพื้นที่สำหรับคนชอบคีย์บอร์ดมารวมตัวกัน โดยด้านในมีโซนจัดแสดงสินค้า ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด pre-built ประกอบมาให้แล้ว โดยมีให้ลองตั้งแต่คีย์บอร์ดสำหรับมือใหม่จนไปถึงมือโปรคีย์บอร์ดใหม่ทั้งทีซื้อแค่ดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าดี
จะซื้อ อย่า
ขับรถมาลองเองเลยดีกว่า กดเองจนกว่าจะพอใจ จนหาเสียงที่ใช่ความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน
เพราะ
บางคนใช้คีย์บอร์ดไว้ทำงาน หรือว่าบางคนจะใช้คีย์บอร์ดไว้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ แนะนำโซนนี้เลยสำหรับ magnetic keyboard คีย์บอร์ดที่สามารถปรับระยะกดเองได้มีให้เลือกหลายรุ่นและมีสีจริงให้ดู
โดย
ตอบโจทย์ทุกสไตล์ ตั้งแต่คนชอบไซส์เล็กจนคนชอบไซส์ใหญ่ไปถึงสินค้ารุ่น
รวม
limited และรุ่นหายาก เราก็เอามาวางโชว์ให้กับลูกค้าได้ลองกดทั้งสินค้าหายาก
มี
ดีไซน์ไม่เหมือนใครหรือสำหรับสายสะสม ที่ Keypro ที่นี่คือคำตอบของคุณต้องห่วงกับบริการหลังการขายบอร์ดทุกรุ่นรับประกัน
ไม่ คีย์
หนึ่ง ปีมีแอดมินคอยให้บริการทิ้งลูกค้าให้แก้ไขปัญหาเองแวะมาลองด้วยตัวคุณเองจะเข้าใจทำไมต้องมาลองกดก่อนซื้อที่
และ ไม่ ลอง และ ว่า
Keypro